คำว่า have กับคำว่า have got ต่างกันยังไง มาดูคำตอบที่คลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายมาพูดถึงความแตกต่างของคำว่า have แล้วก็ have got นะคะ มาเริ่มที่คำว่า have กันก่อนคำว่า have เนี่ยเวลาจะใช้ก็ใช้กับประธานที่เป็น I you we they หรือว่าคนที่มากกว่าหนึ่งคนก็ใช้คำว่า have แล้วก็สามารถใช้กับคำว่า have got ได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่ถ้าเป็นประธานเอกพจน์ he she it หรือว่าคนคนเดียว ก็ใช้คำว่า has หรือว่า has got นั่นเอง ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างคำว่า have แล้วก็ have got กันค่ะคำว่า have เนี่ยสามารถใช้ได้ในทั้งภาษาพูด แล้วก็ภาษาเขียนที่เป็นทางการด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I have a car. I have a car. แต่ถ้าเราต้องการเป็นภาษาพูดที่ค่อนข้างมีความชิลๆใช้ในชีวิตประจำวันกับเพื่อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากคำว่า have เฉยๆ เป็นคำว่า have got แล้วเวลาพูดจะชอบพูดแบบลดรูปด้วยนะคะ จะเป็น I've got I've got a car. I've got a car แต่ในภาษาเขียนที่ค่อนข้างทางการจะไม่นิยมเขียนคำว่า have got นั่นเองค่ะ จะใช้คำว่า have เท่านั้น เช่นเดียวกันกับความแตกต่างของคำว่า has กับ has got. She has two cats. She has two cats. เธอมีแมวสองตัว พูดอีกแบบหนึ่งแบบชิลๆสบายๆกับเพื่อนได้ว่า She's got two cats. She's got apostrophe s ตรงนี้ย่อมาจากคำว่า has นั่นเอง She's got two cats. เธอมีแมวสองตัวในลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อประโยคบอกเล่าต่างกันแน่นอนว่าประโยคปฏิเสธและคำถามก็ต่างกันแน่นอน ถ้าใช้ has หรือ have อย่างเดียวแบบนี้ก็ต้องมีกริยามาช่วยจะมีคำว่า don't เข้ามาช่วยค่ะ don't have หรือว่า doesn't have. Don't have, doesn't have ยกตัวอย่างเช่น I don't have any siblings. I don't have any siblings. ฉันไม่มีพี่น้องเลยคำว่า sibling นะคะหมายถึงพี่หรือน้องโดยที่เราไม่ระบุเพศนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าเป็น she บ้างก็เป็น she doesn't have any siblings. She doesn't have any siblings. เธอไม่มีพี่น้องเลยแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเป็นคำว่า has got แล้วก็ have got นะคะ การทำเป็นปฏิเสธจะหย่อน not ไปตรงกลางค่ะ จะได้ hasn't got หรือ haven't got ยกตัวอย่างเช่น I haven't got any siblings. ฉันไม่มีพี่น้องเลย I haven't got any siblings. แต่ถ้าเป็นเธอ she hasn't got any siblings. She hasn't got any siblings. แบบนี้นั่นเองค่ะ การทำเป็นประโยคคำถามเมื่อมีกริยาตัวเดียว ได้แก่คำว่า has หรือ have แบบนี้นะคะ ก็ใช้คำว่า do หรือ does ขึ้นหน้า ยกตัวอย่างเช่น คุณมีลูกบ้างไหมคะ Do you have any kids? Do you have any kids? แต่ถ้าเธอมีลูกบ้างไหมคะ Does she have any kids? แบบนี้ค่ะ ในขณะที่การใช้ has got have got ทำเป็นคำถามค่ะ เอา has have ขึ้นหน้าค่ะ จะได้คำถามว่า Have you got any kids? Have you got any kids? คุณมีลูกบ้างไหม หรือเธอมีลูกบ้างไหม Has she got any kids? Has she got any kids? แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนจะจากกันไปมาลองแต่งประโยคกันนิดนึงนะคะ ถ้าฝ้ายถามทุกคนว่า How many brothers and sisters have you got? How many brothers and sisters have you got? เราจะตอบคำถามนี้ของฝ้ายว่ายังไง ลองพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้นะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย